ครับก็อย่างวันนี้ที่มาสอนนะครับ ก็มีเตรียม ตัว ตารางการทำ error นะครับ ก็เป็นสรุปง่ายๆว่า error recognition หรือว่าการทำหา error ใน ข้อสอบนะครับ วิธีหาก็จะมีเรื่อง tense ก็คือ สิบสอง tense ว่ามีตัวอะไรผิด tense ในนั้นบ้าง ถ้าผิด tense เราก็ต้องแก้ตาม ตัว tense นะครับ แล้วก็อย่าง มีตัว part of speech นะครับ ก็คือ noun pronoun article adjective adverb verb preposition conjunction นะครับ ถ้าผิดเราก็ต้องมานั่งไล่หาว่าตัวไหนผิด บ้างนะครับ แล้วก็จะมี <coughs> มีตัวที่ ไม่เกี่ยวกับ grammar สองตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว spelling ก็คืออย่างสะกดผิด หรือว่าจะมีการใช้ punctuation ผิดก็คือใช้สัญลักษณ์ผิดนะครับ แล้วก็จะมีการตัดคำที่เกินออกไปด้วย หรือว่าเป็น unrelated words ครับ ชีตวันนี้ที่เอามาให้น้องเรียนนะครับ จะเป็นชีตของทางมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ ก็ จะเป็นประโยคเต็มๆนะครับ โดยที่ไม่มีการขีดเส้นใต้ให้ก่อน เพื่อที่จะให้ตัวน้องเนี่ยครับได้หาออกมาก่อนว่าตรงไหนผิด เพราะว่าการที่มีขีดเส้นใต้เนี่ยจะทำให้เราไปมุ่งกับการเลือก A B C D มากเกินไป ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้นะครับ น้องก็จะได้ได้ดูประโยครวมๆ แล้วก็จะได้ดูจริงๆว่ามันผิดตรงไหน และเป็นคนขีดเส้นใต้เอง เพื่อที่จะหาว่า error จริงๆของประโยคนั้นอยู่ที่ตรงไหน จากนั้น หลังจากที่เราทำตัวนี้ได้นะครับ ไปทำ A B C D ก็จะง่ายกว่า ครับผม อ่า My friend have a lot of books ผิดตรงไหนเอ่ย
A lot อืมน่าจะผิดตรงคำว่า have
อืมผิดยังไง
เอ้ยผิดตรงคำว่าเนี้ยตรง book
อ่ะ book ผิดยังไง
มี s มี s อยู่เพราะว่าเขาบอกอยู่แล้วว่า my friend have a lot of book
book มี s ถูกหรือผิด
ผิด
มีคำว่า a lot of นะ
มี a lot of ขอ คำขยาย
a lot of แปลว่า
มีเยอะ
มีเยอะ book เติม s
ขยายขยาย book
ถูกหรือผิด
ถูก
ถูกแล้ว อ่ะ ผิดตรงไหน
have รูปประโยคแทน
ผิดตรง have
tense have
have have ผิดยังไง
have ผิด อืม
have ผิดยังไง
ต้องเป็น my my friend
อ่ะดู ประธาน ประธานคือ my friend
คน เดียว my friend
ประธาน my friend เป็นเขาเอ่อ เป็น singular หรือเป็น plural
singular
เป็น singular เพราะฉะนั้น verb ต้องเป็น
has
verb ต้องเป็น plural
อ๋อลืมไปเลย has
โจทย์ error เล่นตรงนี้บ่อยเหมือนกัน
J เป็นเอกพจน์
subject เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้น
ต้องใช้ had
verb ต้องเป็นพหูพจน์
พหูพจน์
โอเค เจ เจ Market is the most crowded place in Bangkok. อืม อะไรผิด
ผิดตรงคำว่า most
ผิดตรงคำว่า most ผิดยังไง
is most ยังไงต้องไม่มีคำว่า most นี้อันนี้มั่วตัดออกเกินไป
ตัดออกมันเกินหรือเปล่า
To say market is most crowded place in Bangkok.
Adjective degree มีขั้นเท่า
อ๋อขั้นขั้นกว่า
ขั้นกว่า ขั้นสุด ขั้นสุดต้องมี
E S T article
article เดี๋ยว ขั้นสุดต้องมี article นำหน้าหนึ่งตัวคือ
the
the
ไม่มี the
เนี่ยแหละ พอเราทำไปเรื่อยๆนะ เราจะรู้เลยว่า จะเห็นทันทีว่าตรงไหนเป็นตรงไหน We should to attend all class
เช่น all class
ผิดตรงไหน
อืม We should attend all class พวกเราควรที่จะผิดตรงคำว่า
คำว่า
attend ฉันถูกแล้ว We should
ถูกแล้ว singular plural ถูกแล้ว
ทำไมมันอ่านยากมันคิดยากอ่ะยาก
ถ้าเราทำอันนี้ได้เราทำไอ้แบบ choice สบายเลย
สบายถ้าช้อยมันแบบมัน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 เดาได้อะมั่วได้
to เป็น
to
เราไม่ให้มั่วไง
<laughs> ไม่มั่ว
เราต้องรู้ทุกอย่าง <coughs> to เป็นคำเชื่อมของ ของอะไรกับอะไร
คำเชื่อมไม่มีบอก
อันนี้เช็คได้ว่ามั่วไม่มั่วเลยแหละ to เชื่อมอะไรกับอะไร
จะเชื่อมกับพวกคำอะที่มันสองคำที่มันเหมือนกันอะใช่ปะคะ to
เรา
to หลักหลักการใช้
I go to
I go to ฉันไปที่
ฉัน ไปที่ อะไรเงี้ย
สถานที่
แล้ว to ในประโยคเนี้ย
คือประโยคนี้
เชื่อม
เชื่อมสองอันนี้ไหม
อะไรกับอะไร
should กับ attend เอ้ยไม่ใช่ we กับ classes เชื่อมมัน to
ต้องถามว่ามันจำเป็นไหมที่ต้องเชื่อม
ไม่จำเป็นเลย เพราะว่ามันไม่เชื่อมก็ได้
อืม
มีความหมาย
The student make
A lot of mistakes.
a lot of mistakes.
The student เป็นพหูพจน์ makes
The student
a lot of mistakes.
The student เป็นพหูพจน์เหรอ
เอกพจน์ The
The
we they we เอ้ยไม่ใช่ดิ they they make a lot of mistake.
The student เป็น
เอกพจน์
เอกพจน์ verb เป็น
verb เป็น is am are
verb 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 ในข้อนี้จ้า
verb make ค่ะ
make เป็น
make make เป็น verb verb หนึ่ง
verb เอกพจน์หรือพหูพจน์
เป็นเอกพจน์
อยู่ด้วยกันได้ไหม
อยู่ด้วยกันได้
ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ที่พี่บอกไปอะ verb เออลืมไปพี่ verb เป็นนั่นพหูพจน์
ใช่ ถ้า noun เป็น ถ้า noun เป็น singular verb ต้องเป็น plural ถ้า
เสียง singular
noun เป็น plural verb ต้องเป็น singular สลับกัน เป็นข้อยกเว้นของภาษาอังกฤษ You must to come to my party.
To come party ทำไม to มันเยอะจัง <laughs> You must to come to party น่าจะตัด
อืม
to ออก You must come to my party ตรงนี้
ตัวไหน ถูกต้อง
เพราะว่ามันเยอะเกินไป
เป็นประโยคคำสั่ง
แล้วอันนี้ต้องแก้
I U V D he she it
Are you ready ไม่มี
I U V they ใช้
Are you ready
ใช้ do หรือ does
She does she doesn't know.
เพราะ she เป็น
She เป็นเอกพจน์
ถูกต้องครับ
ต้องใช้ does.